รีวิว Insta360 Ace Pro กล้อง Action Cam ที่ฟีเจอร์เยอะมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับ AI ในราคานะครับที่สามารถจับต้องได้ วันนี้ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับการใช้งานเจ้าตัวกล้องตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือเจ้าตัวกล้อง Insta360 Ace Pro นะครับเรียกได้ว่าเป็นกล้อง Action Cam ตัวหนึ่งที่เหล่า influ ต่างๆนะครับต้องบอกว่าชื่นชอบกันมากๆเนอะด้วยตัวเนื้อไฟล์นะครับที่มันค่อนข้างจะดีครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับสำหรับผมเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับการใช้งาน เพราะว่าจะให้เรียกว่ารีวิวเลยนะครับก็คงไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ครบฟีเจอร์ แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ครบทุกฟีเจอร์กันด้วยครับ disclaimer ก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมซื้อด้วยเงินของผมเองนะครับซื้อมาใช้เองเนาะด้วยเงินตัวเองนะครับแล้วก็ผมอาจจะมี bias เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าผมเป็นแฟน DJI นะครับพอสมควรเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับกันเอาไว้เนาะถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยทำไมผมถึงซื้อนะครับเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคนรอบข้างของผมนะครับทั้งพี่ไรอาเซไฮต่างๆเอ่ยนะครับพี่ใหญ่ธนาเทคโทมซึ่งต้องบอกนะครับว่าเฮ้ยทั้งสองท่านก็บอกว่าเจ้าตัว Ace Pro ตัวนี้มันค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างจะจบนะครับได้ในตัวเลยนั่นเองครับยังไงครับเดี๋ยวเราผมไปแชร์ประสบการณ์การใช้งานเต็มๆนะครับของเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับเรามาดูสเปคนะครับแล้วก็รอบตัวของเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ตัวนี้กัน ตัวนี้ก็จะมีแม่เหล็กนะครับเหมือน DJI เลยทางด้านท้ายเนาะตัวจอสามารถพับนะครับเซลฟี่แบบนี้ได้เลยนะครับตัวเครื่องมีอาการร้อนละเราเปิดนะครับเป็นระยะเวลานานโดยที่แทบจะไม่อัดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นปุ่มนะครับในการ Record ต่างๆ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับในการเปิดปิดแล้วก็ผมทำให้ดูเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบนะครับเจ้าตัวสายเจ้าตัว Type C แล้วก็เสียบนะครับเจ้าตัว micro SD card ได้ในส่วนตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนนะครับที่เจ้าตัวเป็นแบตเตอรี่ ก็ตัวนี้จะรองรับนะครับเจ้าตัว fast charge ด้วยนั่นเอง ตัวจอสามารถพับเซลฟี่ได้ โดยที่คุณนะครับต้องกดตรงนี้ก่อนเนาะแล้วมันจะปลดล็อกนะครับสลักคุณถึงจะสามารถเปิดมาแบบนี้ได้นั่นเองครับเซนเซอร์ครับของเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่1ส่วน 1.3 นิ้ว แล้วก็ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับมีความกว้างที่ 16 มิล f 2.6 นะครับ 151 องศา โฟกัสใกล้ที่สุดนะครับที่ 35 เซนติเมตร แล้วก็ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นการ Co-Engineer with Leica ด้วยนั่นเอง วิดีโอตัวนี้นะครับสามารถทำได้สูงสุดที่เจ้าตัว 8K 24 fps นะครับ แล้วก็วิดีโอถ้าเป็น 4K นะครับได้ที่ 120 fps แต่ถ้าใครต้องการโหมด HDR นะครับต้องอยู่ที่ 30 fps เท่านั้น ไฟล์ไม่10 บิตครับกันสั่นตัวนี้ให้มา 6 แกลนแล้วก็ Horizon Lock 360 ซึ่งเดี๋ยวเราไป test กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายภาพนิ่งได้ตัวนี้ภาพนิ่ง 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวจอตัวนี้ขนาด 2.4 นิ้ว กันน้ำ 10 เมตร มี fast charge แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 179.8 กรัมครับตัวจอตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานนะครับได้ง่ายผมรู้สึกว่าคุณภาพหน้าจออาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับสไลด์ลงเป็นการ setting ต่างๆนะครับมี voice control ต่างๆ gesture control การปรับนะครับเจ้าตัว video AI ความสว่างหน้าจอ แล้วก็จะมีนะครับ เจ้าตัว detect ต่างๆ detect เจ้าตัวไมโครโฟนต่อ AirPods setting นะครับเข้ามาตรงที่ตรงนี้ได้เลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเมนูมันเยอะมากๆนะครับจนมึนๆ สไลด์ขึ้นมาก็จะเป็นการปรับนะครับเจ้าตัวโหมดวิดีโอว่าเฮ้ยอยากได้ 4K 8K 2.8K 2.7K นะครับกันสั่นวิดีโอนะครับแล้วก็ duration ต่างๆนะครับสไลด์ซ้ายก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Gallery ปัดขึ้นปัดลงได้นะครับประมาณนี้สไลด์นี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าพวกสีแสงอะไรพวกนี้ครับถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยเจ้าตัวจอ flip ตัวนี้นะครับมันดีไหมต้องบอกว่าเฮ้ยใน usable จริงๆนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีความจอใหญ่นะครับค่อนข้างจะพอสมควรเล่นเองครับเวลาที่ผมนั่งถ่ายแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆเลยนะแต่สิ่งที่มือใหม่อาจจะต้องรับรู้ไว้นะครับคือถ้าคุณใช้งานอะเวลาที่คุณใช้งานนะครับแล้วคุณมองกล้องอะคุณอาจจะไม่ได้มองเจ้าตัวเลนส์มองตัวกล้องอะไรพวกนี้นะครับคุณอาจจะมองจอซึ่งเวลาที่คุณใช้งานจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะดูตาลอยนะครับพอสมควรเลยเทียบกับการที่มันอยู่บนจอเล็กๆนะครับ ของกล้อง Action Cam ต่างๆ ทั้ง GoPro ทั้ง DJI นะครับส่วนตัวอาจจะมองว่าเหมาะกว่านั่นเอง เพราะว่า 1 ตามันจะไม่ลอยเนาะ2นะครับผมมองว่าเฮ้ยเราดูเฟรมคร่าวๆอยู่แล้วแหละ เราไม่ได้ดูอะไรเยอะนะครับ การที่ใช้นะครับเจ้าตัวจอเล็กของกล้อง Action Cam ตัวอื่น มันก็ดูโอเคนะ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ แต่ถามว่าสะดวกไหมก็ต้องบอกว่าสะดวกมากๆครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับผมรู้สึกว่าในการใช้งานของผม usable ของผมอะสมมุติเวลาผมออกไปถ่ายใช่ไหมบ้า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 อะไรประมาณนี้แล้วผมแบบต้องการอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยเธอเธอดูข้างหน้าสิอย่างนี้นะครับ มันทำได้นะ แต่ปัญหาก็คือเวลาที่คุณจะดึงกลับมาเซลฟี่แล้วก็ถ่ายตัวเองต่อ ตรงเนี้ยมันต้องปลดล็อกซึ่งหลายคนในการใช้งานแรก ๆ อาจจะไม่ชินแล้วก็มันต้องใช้พลังนะครับในการโยกกลับมาเซลฟี่นะครับพอสมควรเลยผมอาจจะไม่ได้ปลื้มนะในส่วนนี้ผมอาจจะชอบนะครับลักษณะที่เป็นการโชว์นะครับ2จอของเจ้าตัว DJI มากกว่านั่นเองครับถ้าถามสรุปนะครับว่าเฮ้ยเจ้าตัวจอเซลฟี่นะครับ work ไหมก็ต้องบอกว่าสามารถทำงานได้ดีครับ จอใหญ่คมชัดเนาะแต่ถ้าถามว่า usable สำหรับผมไหมผมอาจจะไม่ได้มองนะครับว่าในส่วนนี้เป็นจุดเด่นในการใช้งานของผมมากขนาดนั้น แต่ถ้าใครชอบจอใหญ่ ผมว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคครับเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็คือในด้านของเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะรองรับไฟล์นะครับที่เป็นเจ้าตัว 8 บิตนะครับจะไม่รองรับเจ้าตัวไฟล์ 10 บิตเหมือนกล้อง Action Cam ที่เปิดตัวออกมาในปีเดียวกัน ซึ่งถามว่าในการใช้งานจริงมันเป็นปัญหาไหมก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าในการใช้งานนะครับไฟล์ปกติมันก็ถือว่าเป็น 8 บิตอยู่แล้ว แต่ถามว่าเฮ้ยในการใช้งานถ้าคุณต้องการ grading อ่ะคุณก็ต้องเปิดโปรไฟล์นะครับที่เป็นเจ้าตัวแฟลชถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็พอใช้งานได้แหละครับแต่มันจะไม่สามารถ grading นะครับได้สนุกเนาะเหมือนเจ้าตัวพวก Action Cam ตัวอื่นทั้ง DJI ทั้ง GoPro นั่นเองครับแต่สิ่งที่ต้องชื่นชมเลยนะครับของเจ้าตัวนี้ก็คือด้านเจ้าตัวแอปครับตัวนี้จะใช้แอปนะครับที่ชื่อว่า Insta 360 เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตัวเนี้ยแอป Insta 360 นะครับพอกดเข้าไปเนาะตัวนี้นะครับมันก็ถ้าเราเปิดกล้องอยู่นะครับมันก็จะให้เรานะครับกด Connect อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่ไม่นานมากนะครับประมาณ 10-20 วิประมาณนี้ในการ Connect ระหว่างเจ้าตัว 360 Ace Pro ตัวนี้กับเจ้าตัวโทรศัพท์ของเรานะครับโดยการเชื่อมต่อนะครับในการแบบคุยแรกๆอ่ะมันจะใช้เจ้าตัวบลูทูธเนาะแต่เวลามัน preview ต่างๆนะครับมันจะใช้เจ้าตัว Wi-Fi ในการส่งข้อมูลนั่นเองครับแล้วทีนี้เจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะตัดมาละมาตัวนี้มันก็จะไม่สามารถ preview นะครับตัวหน้าจอได้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่มันก็โอเคแหละสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผมขออนุญาตวางเจ้าตัวนี้ก่อน ตัวแอปตัวนี้นะครับสามารถปรับสีได้นะครับว่าเฮ้ยคุณอยากได้ Standard Vivid Flat ต่างๆนะครับรวมถึง Urban Snow ต่างๆนะครับปรับได้เลย ตัวเลนส์ปรับเป็น Action View นะครับก็จะกว้างเป็น Ultra Wide Dewarp Horizon Lock นะครับก็เนี่ย Horizon Lock นะครับมันก็จะ ดูไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะครับจากการใช้งานจริงเดี๋ยวเราเข้าไปดูไฟล์เนาะการ stabilize นะครับต่างๆ ปรับโหมดต่างๆนะครับ Free Frame เจ้าตัว Free Frame ตัวนี้นะครับมันเหมือนจะเป็นเฟรมอันใหญ่ไว้นะครับเราก็สามารถไปเลือก crop ได้ว่าเราอยากได้แนวตั้งนะครับหรือว่าแนวนอนในภายหลังด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ 48 ล้านพิกเซลเนาะมันก็ทำงานได้ง่ายนะครับมี Time Lapse เนาะมีเจ้าตัว Time Shift นะครับ Slow Motion ต้องบอกนะครับว่าฟีเจอร์ของเจ้าตัว Insta 360 ตรงนี้มันค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วก็ปรับแต่งนะครับได้เยอะมากๆ ถามว่ามีอาการ lag ไหมถ้าใช้ยาวๆผมว่ามีอาการ lag เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย ไม่ได้แบบคือไม่ได้ real time ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าเป็นปัญหาในการใช้งานของผมไหมอาจจะไม่ได้เป็นการใช้งานนะครับเป็นปัญหาการใช้งานของผม สิ่งที่มันดีมากๆอื่นๆนะครับก็คือถ้าเราเข้าไปที่อัลบั้มเจ้าตัวแอปตัวนี้มันสามารถทำงานนะครับได้แบบเราโหลดไฟล์ออกมาสามารถ edit นะครับเจ้าตัวนี้ได้ผ่านเจ้าตัวแอป Camera 360 เลย ซึ่งตัว edit มันทำงานได้ฉลาดมากมี AI นะครับช่วยประมวลผลต่างๆ ซึ่งอันนี้นะครับก็สามารถไปดูรีวิวคนอื่นได้นะครับผมอาจจะไม่ได้mention ถึงมาก แต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับนะครับว่าเจ้าตัว Insta 360 มันทำแอปพลิเคชันได้ค่อนข้างจะดีมากๆ มีอาการนะครับ lag เล็กๆ น้อยๆนะครับแต่ overall feature มันเยอะมากจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวแอป Insta 360 แล้วก็อันนี้นะครับผมให้ดูนะครับถ้าเราไปที่ edit เนาะเราสมมติ import วิดีโอนะครับมาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นะครับกด next นะครับมันก็จะมีนะครับ preset พอสมควรเลย จริงๆ เราสามารถปรับนะครับเจ้าตัว preset motion ND ต่างๆนะครับคือบอกได้เลยว่าเฮ้ยการใช้งานเจ้าตัวแอป Insta 360 ตัวเนี้ยมันสนุกมากๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะยอมรับ แล้วก็เรียนรู้นะครับการใช้งานเจ้าตัวนี้ไว้ถ้าไม่ได้ใช้ผมว่าเสียดายการซื้อกล้องตัวนี้มามากๆครับเรื่องต่อไปที่อยากพูดถึงครับก็คือในด้านของเจ้าตัว Face Detection นะครับนี่ผมให้ดูนะครับผมใช้ iPhone อัดเนาะ คือเราจะเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นเจ้าตัว Face Detection นะครับ ซึ่งจริงๆ มันไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะมัน fix focus แล้วก็พอมันใกล้ๆมากๆนะครับมันก็ไม่สามารถโฟกัสได้อยู่แล้วครับแต่เนี่ยสมมติมันใกล้มากๆอ่ะแต่มันก็ยังแบบพูดไงเดี๋ยวมันก็ยัง detect ให้อยู่แต่จริงๆคือมันไม่ได้โฟกัสได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าปิดไปก็ได้นะสำหรับเจ้าตัว Face Detection ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ควรรู้ไว้ว่ามันสำหรับผมนะถือว่าเป็น Face Detection นะครับแบบปลอมๆนั่นเองครับแล้วก็เรื่องถัดไปนะครับที่อยากจะ mention จริงๆนะครับก็คือเจ้าตัวเมาส์ตัวเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับซึ่งมันก็สามารถทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายปุ๊บปุ๊บนะครับแต่มันมีการล็อกนะครับอยู่พอสมควรเลยใครที่เฮ้ยต้องการให้มันใช้งานจริงๆนะครับอาจต้องระมัดระวังว่าเช็คดูดีๆนะว่ามันล็อกในการทำงานจริงเหมือนกันหรือยังนะครับแล้วก็เอาเข้าออกใช้พลังอยู่ประมาณหนึ่งนะไม่ได้แบบล็อกง่ายขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้งานพวกเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับพอสมควรครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไป test ครับเจ้าตัว Insta 360 ให้ดูนะครับทั้ง outdoor indoor low light นะครับว่าเฮ้ยในการใช้งานจริงนะครับมีโหมดไหนบ้างแล้วก็ใช้งานจริงเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ยูเนียนมอลล์เนาะเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับลอง test ดูอันนี้ผมถือถ่ายแบบปกติเลยไม่ทำอะไรตอนนี้กำลัง เดินลงบันไดนะครับประมาณนี้
เกิดเหี้ย
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่วิทวิทย์
สวัสดีครับ ทำไมไม่ flip จอ
ลืมไปว่าก็มัน flip ได้
กด หนีบข้างๆเออ
นะครับ คือเราชอบตรงที่มันมี face detect อะ แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันโฟกัสหรือเปล่า
เออใช่คือ เพ่งตามองดูแล้ว
อาจจะไม่โฟกัส อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง low light เราจะเข้า MRT แล้วก็เดินไปร้านเทพแกดเจ็ต
ครับ
ที่ไม่มีอุปกรณ์เสริมอินทตาขาย
อืม
วันนี้ผมกลับมาซื้ออุปกรณ์เสริมอินทตานะครับแต่ไม่มี
ครับ พี่เบสถ้าพี่เบสได้ดูคลิปนี้นะครับต้องเอาเข้ามาชุดเดียวพอให้เฟิร์สที่เหลือไม่ต้องละ
<laughs> ไม่พี่ต้นบอกว่าให้ไปซื้อซูม
โอเค
นะครับ นั่นแหละ นี่ก็ถ่ายง่ายๆถือแบบ ไม่ได้มีขาอะไร นี่ low light ประมาณนั้น ไม่ในตัวกล้อง
มันอาจจะมีโอโซ่ก็ได้นะ แบบจับหน้าแล้วก็จับเสียงไปด้วย
เขาบอกว่าจริงๆตัวนี้มันมีไมค์ล็อตทิศทางแต่ให้เอาฉลาดอ่ะให้ไปกดเลือกเลยว่าอยากได้ทิศทางไหนคือ มันเลือกหน้าหลังอ่ะแต่อย่าไปรอบข้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเลยนะอันนี้คือ default ของมันเลย
ก็ถ้าไม่ได้ตั้งมันก็รับทุกทิศทางไปเลยน้อยก็เข้าด้วย
ใช่ ใช่ กำลังเดินไปนะครับ ตอนนี้ถ่ายมา2 นาทีนะครับ กล้องยังไม่ร้อน
อืม
ถ้ากล้องร้อนก็ควรไปทำใหม่นะครับ
2 นาทีต่อตอน
พูดจริงๆ กล้องร้อนก็ควรไปทำใหม่นะครับ
ยังหัดอยู่
นี่เป็น HDR ด้วย กดถ่ายรูปได้พร้อมกัน
เฮ้ย
เลยดี
ก็เจ๋งดิ
ใช่
skin tone นี่คือสาวๆชอบ
เข้าไหน
สาวปัน
อินเดีย ขออินเดียอะไรเงี้ยหรอ
อินเดียสาวอินเดียชอบ
วันนี้ก็กลับออกมาข้างนอก MRT
ย้อนแสงมีท้องฟ้า
ใช่
แล้วก็มีคุณลุงขาย กระเบื้องจิ๋ว
นี่นะครับ เราจะไม่ถ่าย เราจะทำเวลาไปกินเนื้อก่อน
อืม
แล้วก็เราจะเข้าลาดพร้าวฮิลส์นะครับ ลาดพร้าวซอย 4 ซึ่งเป็นที่อยู่ของเทพแกดเจ็ตแล้วก็โรงแรมควอเตอร์ลาดพร้าวนี่ ปุ๊บนะครับ
ซึ่งพี่เบสเทพแกดเจ็ตเป็นเจ้าของโรงแรมนี้นะ
เดี๋ยวไม่ใช่ นี่นะครับ เข้ามาโหลดไลน์อีกรอบ
กาแฟนะ
อันนี้ลอง white balance ด้วย auto white balance ว่าเป็นยังไง นานี้ก็อยากกินนะครับ The middle of Kaisen
อืม
The middle
เดี๋ยวมีเดอร์
อันนี้ไม่ได้แบบรองเท้าเบาๆปกติ อันนี้คือรองเท้าแบบปกติเลย
กระทืบแล้วนะ เรียกว่ากระทืบแล้ว
ใช่ ใช่ ครับ ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา test นะครับ Pure Video นะครับ ของเจ้าตัว Insta 360 Ace Pro ตอนนี้เรา test กันง่ายๆครับ ผมจะ ไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ผมนะครับ ข้างนอกเพราะวันนี้แม่ผมเอาไปใช้เลยพรุ่งนี้ผมเอาไปใช้ต่อ แล้วก็พรุ่งนี้ขับค่อนข้างจะไกลก็เลย มา เรามาที่จะไปชาร์จรถกันนะครับ อันนี้ test แบบ real ๆบ้านผมเลย นี่ ฟลุกนะครับ อันนี้ตัว Pure Video นะครับ มันจะใช้เจ้าตัว เป็น auto mode นะครับ ทุกอย่างเลย นี่ย้อนแสงนะครับ รถคันนี้ กดแคทนะครับ อันนี้ที่ชาร์จของผม GWM นะครับ นี่ มา ผมจะเหลือประมาณ1ข้อ แล้วก็มาชาร์จกัน ฟลุป นะครับ ใช้มือเดียวแต่ยากหน่อย แล้วก็อันนี้นะครับเราจะเอามาแปะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในรถกันว่า จะเห็นไหม ไม่น่าเห็นเนาะ ใช้เวลาชาร์จนะครับอีก4ชั่วโมง20นาทีนะครับ ก็อันนี้ก็ลองมาให้ดูเนาะว่าเฮ้ยถ้าเราใช้เจ้าตัว Pure Video นะครับในการแบบแสงทั่วๆไปเลยในบ้านผมเนี่ยแหละมันจะเป็นยังไงนั่นเองครับแล้วก็ไมค์ก็เป็น auto นะครับตอนนี้นะครับเราก็ลอง test นะครับเจ้าตัวกันสั่นแบบ D-Warp เนาะซึ่งถ้าตามหลักแล้วนะครับมันควร detect ให้มันเป็นตรงกันนะครับและหน้าตลอดเวลา ผมให้ดู คือเท่าที่ตามมันก็ระนาบอยู่นะแต่มันอาจจะแบบไม่ได้โหดนะครับเหมือนพวก GoPro อะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นมันระนาบแบบ หมุนอย่างเงี้ยมันก็ยังระนาบอยู่แต่อันนี้นะครับมันพูดไงเดียมันก็มีความแบบ ช่วยในระดับช่วยในระดับหนึ่งได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้สุดเหมือนพวก GoPro นั่นเองครับตอนนี้นะครับเรากำลัง test นะครับเจ้าตัว Horizon Lock นะครับก็จะมีการ crop เข้าใหม่นิดนึงนะครับนี่ให้ดูเวลาที่เราเอียงนะครับมันก็จะเอียงตามแต่มันจะเอียงตามช้าๆแล้วก็มันจะช่วยนะครับรักษาเลเวลนะครับให้มันตรงแต่มันจะไม่ขนาดพวกแบบ GoPro อะไรพวกนี้เนาะที่ไม่ว่าเราเอียงแบบอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบระนาบอยู่นะครับอันนี้จะไม่ขนาดนั้นอันนี้ช่วยประมาณแบบ10องศา15องศานะครับประมาณนี้แต่จริงๆก็ไม่ได้ช่วยเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็อันนี้ test ให้ดูเฉยๆนะว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นะครับผมจะ test นะครับแบบกันสั่นไม่มีนะครับ มา3 2 1นะครับอันนี้ผมเปิดเป็น Ultra Wide นะครับเป็น 4K 25 เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเรา เดินกลับนะครับแล้วก็เราจะใช้กันสั่นแบบ low นะครับให้มันดีขึ้นเนาะอันนี้ผมลองดู เขย่าเขย่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบก็ตอนนี้นะครับจะเป็นการสั่นนะครับแบบ low นั่นเอง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ ฟุบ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 นะครับเดินลงเท้าแบบเมื่อกี้เลยนะลงเท้านิดหน่อยนะครับไม่ลงเท้าเต็มแล้วก็ หมุนรอบตัวนะครับ ประมาณนี้ ฟลุปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ test การสั่นแบบ standard นะครับที่มันให้มาเลย ประมาณนี้ตอนนี้ผมใช้ขานะครับแบบของ Ulanzi เนาะ นี่ถือแบบเดิมรองเท้าแบบเดิมนะครับ เลนส์ ultra wide แบบเดิมแล้วก็หมุนให้ดูฟลุปนะครับประมาณนี้ รอที่เราหมุนนะครับ เริ่มเป็นหัวละ ตอนนี้นะครับก็เป็นการ test นะครับการสั่นแบบ high นะครับสีปกติเลยเลนส์เป็นความกว้างแบบ ultra wide นะครับได้ประมาณนี้ นี่ลองเดินนะครับฟึบฟึบฟึบแล้วก็หมุนนะครับรอบตัว นี่ประมาณนี้ครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ test การสั่น ตอนนี้นะครับลอง test ความกว้างนะครับที่ 16 มิลเนาะ คือความกว้างสูงสุดนะครับของตัวนี้ก็เท่าที่ผมเห็นในจอตอนนี้นะครับมันก็มีความเบี้ยวอยู่พอสมควรเลย ประมาณนี้แต่ก็เห็นได้ค่อนข้างจะครบนะครับ ครบ ตอนนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับในด้านของสีเนาะตอนนี้สีที่คุณกำลังรับดูอยู่นะครับรับชมอยู่นะครับจะเป็นสีเจ้าตัว standard ของเจ้าตัว Insta360 Ace Pro นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราสลับไปเจ้าตัว Vivid แล้วก็เจ้าตัว Flash ครับตอนนี้ครับก็จะเป็นสีครับเจ้าตัว Vivid นะครับที่ได้จากเจ้าตัว Insta360 Ace Pro นะครับว่าเฮ้ยมันจะได้ประมาณไหนก็ได้ประมาณนี้นั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเรากำลัง test นะครับเจ้าตัวสีที่เป็นเรียกว่าแฟลชนะครับซึ่งแฟลชเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับมันจะเป็นถ้าอย่าง DJI เนอะจะเป็นเจ้าตัว D-Cinelike นะครับหรือ D.M อะไรพวกนี้แต่ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวสีปกติแล้วก็เป็นแค่8บิตทั้งที่ยี่ห้ออื่นนะครับเป็น10บิตนั่นเองครับก็สีที่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมา grading สีให้ดูนะครับและนี่ก็คือสีนะครับที่ผม grading เล็กๆน้อยๆนะครับจากเจ้าตัวไฟล์ของเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับในการใช้งานเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะกันนะครับถามว่าตัวนี้โอเคไหม overall ตัวฟีเจอร์ต่างๆมันค่อนข้างจะโอเคครับแต่ก็มีหลายเรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิดนะครับพอสมควรเลยเช่นอย่างเรื่องไฟล์มันไม่ได้มี10บิตให้เราสามารถนำไป grading สวยๆได้มีโปรไฟล์แฟลชนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันไม่พอต่อการใช้งานแต่สีปกติผมว่าให้โอเคนะไม่ได้แบบโดดเด่นหรืออะไรเหมือนที่หลายๆคนบอกอันนี้คือเป็นความคิดเห็นสำหรับผมนะครับจอผมว่าแม่งแย่มากๆอ่ะคือผมรู้สึกว่ากล้องในราคา 16,000 แล้วอ่ะมันน่าจะให้จอนะครับคุณภาพที่มันดีกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมชัดเลยยิ่งผมใช้เทียบนะครับกับเจ้าตัว Action 4 ผมรู้สึกว่าจอตัวเนี้ยมันมีความคมชัดนะครับมากกว่ามากๆนั่นเอง 3 ตัวเนี้ยมันบอกแบตเว้ยมันบอกเป็นขีดแต่มันไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าคุณต้องเอาการบอกเป็นเปอร์เซ็นต์คุณต้องดูนะครับผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Insta360 ซึ่งมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอย่างที่4นะครับถ้าเรา record นะครับไม่ว่าจะเป็นความละเอียดไหน เนาะมันถ้าเรากดอยู่นะครับมันต้อง process ทุกรอบตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นที่ 4K หรือเป็นที่ AI หรือเปล่าแต่ผมลองปิดทุกอย่างเปิด 4K เปิดเจ้าตัว Full HD นะครับที่เป็น 25-30 เฮ้ยมันก็เป็นเว้ยมันต้อง process วิดีโอเว้ยซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับในวันนี้แล้ววิดีโอ 8K ผมยังไม่ได้ลองนะครับแต่ได้ข่าวว่า heat อยู่พอสมควรเป็นข้อมูลเอาไว้นะกันเนาะว่าเฮ้ยในการใช้งานเจ้าตัว 8K เป็นยังไงผมไม่ค่อยเชียร์การใช้งาน 8K บนกล้อง Action Cam เพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อนนะครับมากๆเนาะราคาครับของเจ้าตัว Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 15,000 นิดๆเนาะในการซื้อจริงนะครับ สิ่งที่คุณจะได้คุณจะไม่ได้ไมค์คุณจะไม่ได้แบตเพิ่มนะครับ ผมรู้สึกว่าถามว่า 16,000 เป็นราคา Action Cam ที่แพงไหมถ้าเทียบกับ GoPro ถือว่าไม่ได้แพงมาก ถ้าเทียบกับ DJI นะครับ การที่คุณจ่ายเงิน 16,000อ่ะคุณได้ครบเซตแล้วนะครับ คุณมีเจ้าตัวนี้ คุณมีเจ้าตัวไม้ คุณมีเจ้าตัวแบตเตอรี่สำรองนะครับ ให้อีกประมาณ 2 ก้อนรวมเป็น 3 ก้อน ผมว่า DJI สำหรับผมมันครบจบมากกว่าในเงินที่มันจ่ายน้อยกว่าเนาะ แต่ทั้งนี้ครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันก็มีความดีงามกว่าเจ้าตัว DJI พอสมควรนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูครับ อันนี้ก็ถือเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถให้ได้หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าตัวนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะให้ช่อง The Peak ของผมด้วย ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สซับขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ